สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า สี่สิบห้า แรงครับผม L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของ สี่สิบห้า ครับผม ก่อนมาเป็น สี่สิบเจ็ด แรงครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าสี่ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ รถเพิ่งมาถึงครับผม สภาพสวยๆเลยคันนี้ครับผม พร้อมใช้งานครับ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผม ที่มีทำสีก็เจ้าของเดิมทำสีมาครับผม กระทะล้อครับ ทาสีมา นอกนั้นสีสันเดิมครับ รถเพิ่งมาถึงยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวครับผม รีวิวให้ดูก่อนครับ เป็นรถไล่แห้งๆครับผม อุปกรณ์มีด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้า ยี่ห้อ ซี ซี ที Pro ครับผม เลขไมล์มา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องนิ่มๆเลย เครื่องเกียร์ดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ เครื่องแจ๋วๆเลยครับผม ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม สินค้าเป็นขายสดนะครับ ร้านอยู่ อ่า อำเภอเบญจลักษ์ห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกวันจันทร์เจ็ดกิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ